สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ ทุกคนนะครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD สองพันยี่สิบ บทนี้นะครับก็ถึงบทที่ เจ็ด แล้วนะครับผมจะเรียกว่าตอนที่ เจ็ด ก็ได้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ แต่จะเกี่ยวข้องกับ ในส่วนของ ตัวหนังสือนะครับ รูปแบบของฟอนต์นะฮะในส่วนของบทที่ เจ็ด เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวดูกัน ตอนที่แล้วเราพูดถึง บทที่ หก กันนะครับ จริงๆแล้วอยากจะเท้าความนิดนึง ในส่วนของ เวอร์ชันสองพันยี่สิบ เนี่ยนะฮะใครที่ เข้ามานะครับ ก็จะเห็น ถ้าถ้าตามกันตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะตั้งแต่ ตอนที่เราทำวิดีโอกัน ในส่วนของ บางตอนนะครับ ผมจะเอามาขยาย จุดนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครั้งที่แล้วเราพูดถึงในบทที่ หก ผมพูดถึงคำสั่ง base view นะครับ base view มันจะเป็นอันนี้จะเป็นวิดีโอนะฮะ เป็นวิดีโอมีวิดีโอให้น้องๆได้ เข้าไปดูนะครับ คือตอนแรกมันเปิดจากในส่วนของ AutoCAD เนี่ยมันมันจะไม่เจอวิดีโอหรอก นะครับ อันนี้ผมผม เอ่อเอามาให้ดูหัวข้อมันเฉยๆนะ ในส่วนของการ การตัด section นะครับ อันเนี้ย จะเป็นในรูปแบบของ บ้านชั้นเดียว นะเป็นวิดีโอที่อธิบายตรงนี้นะครับผม ส่วนในส่วนของบทที่ เจ็ด นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ ตัวหนังสือนี่ฮะพวกตัวหนังสือปรับทุกสเกล แล้วก็ตัวหนังสือที่ จะทำการ set up ค่าขึ้นมานะครับ เข้ามาดูในในหัวข้อนะฮะมันจะอยู่ตรง วิดีโออื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือเข้ามาเลือกดูได้นะครับ น้องๆคนไหนที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนของเวอร์ชันสองพันยี่สิบ ไปแล้วนะครับผมก็ ก็ ดูตามได้กันเนาะดูตามได้กันนะครับผมโอเค กลับมาที่แบบฝึกหัดนะครับ วันนี้จะดูกันสอง สองตัวนะครับ ก็คือในส่วนของ M-Text กับ Single Text นะผมจะดู Single Text ก่อนแล้วกันนะครับ Single Text หรือว่า Single Line Text เนี่ยฮะจริงๆแล้ว ในบทที่ ห้า ผมไปดูไปแล้วในส่วนของการใช้งาน Annotate นะครับ Text ที่อยู่ตรงโซนนี้ Text หลักๆก็จะมีนะฮะ Single Line นะครับ Multi Line นะครับสองตัวนี้ใช้งานแตกต่างกันเลย นะครับ แต่เฉพาะตัว ตัว Single Line นะครับ สามารถที่จะ convert ไปเป็น Multi Line ได้ในบางกรณีนะครับ ในบางกรณีนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง นะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันในส่วนของ Single Line เนี่ย ในเวอร์ชันที่ผ่านมาก็มีการกล่าวถึงว่าเป็นการใช้งานการเขียนแบบฉาบฉวย การเขียนในส่วนของ symbol พวกอะไรต่างๆ จริงๆก็ประมาณนั้น เพียงแต่ว่า โดยปกตินะ โดยปกติถ้าเราต้องการที่จะเขียน Single Line เนี่ย โดยในกรณีที่เราไม่ทราบ ตัวขนาดนะ ตัวขนาดตัวหนังสือเราอยากจะเขียนให้มันใกล้เคียง เราทำได้ไหมทำได้นะ ในบางกรณี เช่น การเอาแบบ พี ดี เอฟ เขาเข้ามานะ insert นะ ในตอนที่แล้วก็เห็นใช่ไหมฮะ มีการ insert นะครับ ไม่ใช่ insert ที่ import insert กับ import นะคนละอย่างกันนะครับ ผมเอาเข้ามาในแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะ ผมจะให้ดูในส่วนของ single ก่อน ผมแบ่งออกเป็นแค่สองหมวดหมู่นะครับ single text หรือว่า S text เนี่ยกับ M text นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องดูก่อนว่าในไฟล์ไฟล์นั้นมีสไตล์อะไรบ้าง สไตล์ที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือไทยสารบรรณ พี เอส เค วิธีการสร้างสไตล์ในการเขียนตัวหนังสือก็ไม่ยากนะครับ อย่างแรกโดยปกติเราเปิดไฟล์ใหม่เนี่ย ไฟล์เปล่าๆนะครับ มันมันอาจจะมีแค่ สองตัวหรือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เราจะต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะเขียนงาน อ่าไม่ใช่เขียนงานสิ เขียนตัวหนังสือเนี่ย ในงานอะไรนะครับ ในงานอะไร ในงานหน่วยเป็นหน่วยมิลหรือว่าหน่วยเมตรนะครับผม เพราะแต่แต่ละหน่วยเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างสมมติว่าเราจะเขียนงานในหน่วยมิลอ่ะผมไปที่ไทยสารบรรณ พี เอส เค เนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวที่สร้างขึ้นมา อย่างกรณีที่ต้องการจะสร้างใหม่ก็กดปุ่ม new เนี่ยครับ กดปุ่ม new จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยอ่ะนะครับ อาจจะเป็น ไอ เอส โอ นะ ง่ายๆดี I เป็นตัวใหญ่แล้วกัน I S O นะครับ ขีดสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ที เอช ในกัน ที เอช นะครับผม กดโอเคไป มันจะได้ชื่อตัวนี้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ ไอ เอส โอ ทีนี้ดูสัญลักษณ์สเกลที่อยู่นำหน้า ถ้ามีสัญลักษณ์สเกลความหมายก็คือมันติ๊กเป็น annotative อะในส่วนของ annotation scale อะนะครับ ก็คือการปรับอัตโนมัตินะครับ ไปตาม on scale ไปตามกระดาษ on scale นะครับผม โอเคถ้าผมติ๊กออกมันก็หายนะฮะ อ่ะโอเค ผมติ๊กไว้ตรงนี้ จากนั้นผมมาเลือกฟอนต์ใส่นะครับ เราต้องการฟอนต์อะไรนะครับ ต้องการฟอนต์ตัวไหนก็ใส่เข้าไป ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ใช้ไทยสารบรรณ พี เอส เค อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ โอเค จากนั้นที่เหลือเอาตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ได้เลยครับ อย่างเช่นเราไม่ได้ fix นะฮะ ไม่ได้ fix ว่าเริ่มเขียนเนี่ยให้ตัวหนังสือเนี่ยมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ เรากำหนดเองนะฮะ เราจะไปกำหนดเองทีหลังนะครับ ไปกำหนดเองทีหลัง แต่ถ้าน้องๆเพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ยผมจะเขียนงานหน่วยเป็นมิลน่ะนะฮะ ก็ใส่จะใส่สัก สองจุดห้า นะ ถ้างานหน่วยเมตรก็จุดศูนย์หนึ่งห้านะครับ แล้วแต่นะฮะ งานหน่วยเป็นงานหน่วยเป็นเมตร หมายถึงว่าสเกลเนี่ยหนึ่งต่อร้อยขึ้นไปนะ พวกหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า หนึ่งต่อร้อยขึ้นไปเนี่ยจุดศูนย์หนึ่งห้าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมประมาณนั้น ทีนี้ในนี้มันก็จะมีรูปแบบนะครับ ว่าต้องการรูปแบบแบบไหน ต้องการรูปแบบอะไร ทีนี้มีหลายคนสงสัยเข้ามาเกี่ยวกับ รูปแบบของตัวหนังสือนะบางทีมันมีการล็อกไว้ เป็นไปได้นะครับ กรณีเนี้ยกรณีที่ล็อกตัวหนังสือเนี่ยคือสรุปเลยคือเพื่อนๆน้องๆไปเอาไฟล์เข้ามาใช่ไหมฮะไปเอาไฟล์เข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้ในบางกรณี เพราะว่า ตัวหนังสืออาจจะมีการสร้างเป็นลักษณะของของ พวก attribute อะนะฮะพวกแบบพวก attribute นะฮะอันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมสร้างในลักษณะของสัญลักษณ์นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็คีย์ค่าใส่เข้าไปได้เลยใครงงนะใครงงตรง attribute เนี่ย ในนี้จะมีการสร้างกระดาษแบบ attribute จะอยู่ในประมาณบทที่หนึ่ง น่าจะอยู่ในบทที่หนึ่งนะ อย่างที่ผมเรียนน้องๆเพื่อนๆไปนะครับในส่วนของ วิดีโอตั้งแต่บทที่สองต้นมาเลยนะครับผมไม่ได้มีการตัดต่อนะฮะดังนั้น ใครที่ ซีเรียสนิดหน่อยก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตัดต่อไปแล้วความคมชัดของภาพมันไม่ได้นะฮะ อืมไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แต่มันจะมีอยู่นะการสร้างกระดาษแบบ เอ่อตารางประกอบแบบแบบ นี่ไงการสร้างตาราง attribute เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับผมเข้ามาดูอีกทีนึงนะฮะใครที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนอยู่นะครับผมลองลองมาดูส่วนหาอะไรไม่เจอก็ถามได้นะฮะ โอเค อ่ะผมมาที่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับก็เซตตามนี้เลยนะครับโอเค จากนั้นก็ถ้าต้องการให้เป็นตัวใช้งานก็กดที่ สไตล์นะฮะแล้วก็กด set current ไปกดโอเคไปมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้ นะครับอ่ะผมจะเริ่มเขียนเลยนะ ช่วงผมยังไม่รู้จุดความโตของตัวที่ผมจะเขียนมันก็กะประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกับว่าเราเรา กะเอานะฮะว่าจะให้มันสูง นะฮะให้มันสูงประมาณไหนนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือคลิกนะหมายถึงว่าเราหมายถึงว่าผมคลิกเข้าไปนะฮะ ผมกะความสูงของมันนะฮะกะกะเอาความสูงคือเนื่องเนื่องจากว่าไอ้ single text เนี่ย ถ้าเราคลิกแบบนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คือ ความโตของมันนะครับความโตของเขาไม่ใช่ของมันสีของเขาแล้วเราก็คลิกไปนะฮะ คือคลิกจุดที่ต้องการเขียนนะนะครับผมคือเป็นอย่างนี้อ่ะผมให้ดูใหม่นะฮะ เวลาเรากดที่ Single Line Text เนี่ยนะครับจุดแรกเนี่ย นะครับเขาจะให้เราคลิกไปก่อนว่าเราต้องการจะเขียนตรงไหนเขียนคลิกไป นะครับผม จากนั้น เราก็เลื่อนเมาส์ออกมาการเลื่อนเมาส์ออกมาเนี่ยเราสามารถป้อนค่าได้นะป้อนค่าได้ นะฮะ ป้อนค่าได้แล้วก็อย่างเช่นผมใส่ ห้านะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้ง โปรแกรมมันจะถามต่อสังเกตดูตรงนี้ฮะ ใส่ห้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ จะใส่ที่กี่องศานะครับ ของการเขียนงานอ่ะผมใส่ศูนย์องศา เวลาเขียนงานจะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ แล้วคลิกนอกกด Escape ออกไปนะครับ ทีนี้ดูใหม่นะ Space bar Space bar ก็คือการใช้งานสั่งเดิม ผมคลิกจุดที่ต้องการเขียนดูนะครับ ทีนี้ผมเลื่อนเมาส์ขึ้นมา อันนี้ผมกำหนดเองนะ แล้วผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วผมกด enter ไปเลยนะ นะครับ โปรแกรมมันจะตั้งจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสูงสุดแทนการป้อนค่าความสูง อ่ะ ทีนี้มาถึงดูนะครับ สมมติผมโหลดเอาไฟล์งานนะครับ ไม่ใช่โหลดดีผม insert นะครับ ไฟล์งาน พี ดี เอฟ มาสักหนึ่งตัวนะครับ มาสักหนึ่งตัว อ่ะ ผมไปที่ดาวน์โหลดนะ ขอดูภาพหน่อย อ่ะ ตัวนี้ก็ได้นะฮะ กดโอเคไปนะครับ ผมวางไว้กันเอาสักประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ผมได้ไฟล์เข้ามานะครับ ผมก็เขียน draft แบบในส่วนของตัวภาพเนี่ย พี ดี เอฟ ตามนี้เลย ทีนี้ผมอยากจะเขียนตัวหนังสือเนี่ย กะกะประมาณประมาณนี้คือคือคือเนื่องจากว่ามันจับไม่ได้ไง ว่าความสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราก็ใช้ Single Line Text เนี่ยนะฮะ คลิกตรงจุดนี้นะฮะ ผมกด เอฟ แปด ไป ลากขึ้นมานะครับ โดยประมาณนะ อาจจะลากไปประมาณไหนก็ได้ เพื่อให้เห็น แล้วก็คลิกเลยครับ ปัง แล้วกด enter ไปนะครับ พอเราเขียนออกมานะครับเช่นถนนนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะได้ตัวหนังสือใกล้เคียงกับตัวนี้แหละนะ กับตัวที่ คือจะเห็นว่ามันมันไม่ทิ้งกันมากอะนะฮะ มันไม่ทิ้งกันมาก แต่ถ้าเอาเป๊ะๆนะฮะ ลองดูใหม่อีกสักรอบหนึ่ง ผมเอาตรงนี้นะครับ ผมลากมาสักประมาณนี้ นี่นะฮะ คลิกไป กด enter ไป นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะได้ตัวหนังสือใกล้เคียงเขา จากนั้นก็ค่อยมา rotate เอานะครับ rotate เอาก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ อ่า นะครับผม แต่ถ้าเราป้อนค่านะ สมมติว่าเราป้อนค่านะ ไปที่ เอาใหม่นะ ไปที่ป้อนค่า กดตรงนี้ Single Line Text คลิกจุดที่ต้องการเขียนนะครับ จากจากนั้นก็เลื่อนมาออกมา นะฮะ เลื่อนมาออกมา หรือไม่เราป้อนค่าใส่เข้าไป อย่างเช่น เอาหก กด enter ไป enter อีกครั้ง นะฮะ อันนี้คือเราเราไม่ทราบไง ความหมายก็คือเราไม่ทราบว่าจะเขียนให้มันใกล้เคียงกับเขา มันจะต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ดังนั้นซึ่งก็ส่วนใหญ่เองเนี่ยการใช้ Single Line เนี่ยมันจะคลิกเพื่อกำหนดหาตัวเทียบเคียงแล้วก็สร้างได้เลยนะครับ อันนี้คือกรณีตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือนะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัว mText เดี๋ยวได้ดู mText อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวดู mText อีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค ทีนี้มาดูรายละเอียดอ่ารายละเอียดรายละเอียดอ่าลึกๆของมันนิดนึงนะครับอ่ะ S-Text ใหม่ คลิกจุดที่ต้องการเขียนนะอ่าป้อนค่าถัดไปก็คือค่าความสูง อย่างเช่นผมใส่ ห้า แล้วผมกด enter หนึ่งครั้ง โปรแกรมจะถาม อย่างเช่นผมใส่ ถ้าผมใส่ สี่สิบห้า enter ไป มันจะทำมุมที่ สี่สิบห้า องศานะครับฮะมันจะทำมุมที่ สี่สิบห้า องศานะครับ เนี่ยฮะ ความสูงความโตของ text height เท่ากับเท่านี้ ตรวจสอบได้อีกนะครับ โดยการเปิด property นะ อันนี้เราเรียนไปแล้วในบทที่สองนะฮะ นี่ครับ มันก็จะรายงานความโตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นี่นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของการป้อนค่าองศา เวลาเราป้อนใส่เข้าไปนะครับ เพื่อนๆน้องๆต้องป้อนกลับโดยถ้าไม่ป้อนกลับจะสังเกตว่ามันจำค่าใช่ไหม ก็ต้องใส่ศูนย์แล้วก็กด enter อีกหนึ่งครั้งเลยนะครับ ก็พิมพ์ต่อนะครับคลิกนอกหนึ่งครั้งกด Escape ออกไปนะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดนะเราก็ใครเขียนไปแล้วมันมีเส้นตรงขึ้นมาเนี่ย อันนั้นก็ต้องไปดูว่ามันตั้งเป็น เก้าสิบ องศาหรือเปล่านะครับ โอเค ทีนี้มาดูหลักการการเขียนเพื่อกำหนดเป็น symbol นะครับ เพื่อกำหนดเป็น symbol ด้วยปกติเนี่ย อย่างเช่นเราเขียนนะฮะ อย่างเช่นไปที่ single line นะ ผมคลิกตรงนี้นะฮะใส่ สอง แล้วกัน enter นะครับ enter อีกครั้งนะครับผมใส่ หนึ่ง enter สอง enter สาม enter นะครับ สิบ นะครับ enter นะฮะ แล้วก็ เก้า นะครับ ประมาณนี้กด Escape ออกไป ทีนี้ในการใส่สัญลักษณ์นี้ไอ้พวกวงกลมนี่นะฮะ ใน AutoCAD เวอร์ชันยกเว้น แอล ที นะ ยกเว้น แอล ที Student ก็มีนะฮะ ไปตรง Express Tool เนี่ยนะฮะ มันจะมีคำว่า enclose in object นะครับ คลิกไปที่ enclose in object นะครับ คุมชิ้นงานไปนี้ คลิกขวา นะฮะ โปรแกรมก็จะถามว่าเราตั้งค่า offset ของ factory เนี่ย factor เนี่ยไว้ที่เท่าไหร่ ก็คือถ้าเราต้องการยอมรับค่าก็คือมาตรฐานที่เขาให้คือจุดสามห้าเรา enter ไปเลย จากนั้นก็ถ้าเราต้องการเป็นวงกลมเราก็คลิกวงกลมนะครับ ตัวล่างเนี่ยมันจะเฉลี่ยตัวเล็กกับเล็ก ตัวเล็กก็วงกลมเล็ก ตัวใหญ่ก็วงกลมใหญ่ แต่ถ้าเป็น constant นะฮะ constant นะครับ มันจะเฉลี่ยเลย มันจะเอาตัวใหญ่เป็นตัวหลัก แล้วก็สร้างวงกลมนี้ขึ้นมาที่เหลือก็ให้พวกนี้เท่าๆกันนะครับผม อ่ะผมให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้นี่นะฮะ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะ Enter ไป กด Circle ไป แล้วก็ Variable นะฮะ นี่ฮะ เล็กกับเล็กใหญ่ อันนี้ก็จะเฉลี่ยกันออกไป เพราะว่ามันกำหนดเป็นไอจุดสามห้าเนี่ย มันเป็นค่า ค่า ค่าเฉลี่ย คือ คือ คือถ้าคลิกตัวเดียวเนี่ย มันก็คงจะจะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าหลายตัวมันก็จะต้องมีการมา มาทำเป็นค่าเฉลี่ยออกมา นะฮะ อันนี้ก็คือ single text นะครับ single text ข้อเสียของเขาก็คือมันไม่สามารถจะใส่ใส่ คือปกติเนี่ย ในเวอร์ชัน AutoCAD สองพันสิบสี่ เนี่ย หรือ AutoCAD รุ่นใหม่นะ ผมเห็นหลายหลายท่านพยายามใช้ Single Line Text แล้วไปจำ Formula ไปจำสูตรของมัน คือมันมันมันไม่ มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นอ่ะ คือเรามี S-Text อยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ คือเวลาเราคลิกไปที่ตัว Single Line Text เนี่ย อันนี้ อันนี้คือเราจะแก้ตัวหนังสือใช่ไหมเขียนไปแล้ว เราดับเบิลคลิกไปอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะมีบรรทัดตรงนี้ให้ ทีเนี้ยฟังก์ชันที่ใช้ปรับแต่งเขาอ่ะ มันก็จะมีอยู่แค่นี้ อันนี้ก็แต่ตรงนี้มันจะมี symbol นะ symbol ก็คือถ้าเราจะใส่พวกเนี่ย อย่างเช่น symbol ผมจะใส่เป็น plus minus เนี่ย ผมกดตรงนี้ได้นะครับผม พวกเนี้ยกดได้นะฮะ คือ คือมัน มันเหมือนกับ อ่า S-Text นั่นแหละนะฮะ อ่า diameter เนี่ยฮะ ใส่ตรงนี้เข้าไปได้นะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็กดตรงนี้ไปนะฮะ วันนี้ก็ใส่ป้อนค่า นำคลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะ จัดชิดซ้ายชิดขวาพวกอะไรทำอะไรได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าฟังก์ชันที่เขาปิดเนี่ยมันมันมันปิดพวกนี้ฮะเนี่ยฮะตรงนี้ มันจะต้องไปเปิดโหมด บางตัวใส่เข้าไปนะครับ ถึงจะ run พวกนี้ขึ้นมานะครับ ถึงจะ run พวกนี้ขึ้นมานะอ่ะประมาณนี้นะ อันนี้คือ Single Line Text นะครับ เขียนได้เป็นภาษาไทยได้เป็นอะไรได้แหละนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ส่วนใครที่ติดปัญหาสระไม่ตรงกับพยัญชนะผมก็นึกว่าจะหายไปจากสารระบบแล้วนะ ปัญหานี้นะฮะเพราะว่าไทยสารบัญนี่ผมแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ผมเริ่มสอนแล้วนะตั้งแต่ทำ channel แหละตั้งแต่ตรงโน้นน่ะนะฮะประมาณเวอร์ชันสองพันสิบสี่อ่ะ <laughs> เออผ่านมาสองพันยี่สิบแล้วนะ ก็คือถ้าถ้าใครยังมีปัญหาอยู่ก็เข้าไปดูในส่วนของของวิดีโอเลยกันว่ามันจะทำยังไงบ้างนะครับผมประมาณนั้นส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดเคสเอาไฟล์งานลูกค้ามาอะไรประมาณนี้นะฮะผมขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ <laughs> วิดีโอไม่ได้ตัดต่อ คือตัดต่อไปแล้วภาพมันไม่สวยอ่าโอเค คือภาพมันไม่ชัดอะนะฮะผมก็เลยไม่ได้ตัดต่อวิดีโอก็เลยพยายามทำให้มันเป็นไอ้นี่โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะในหัวข้อที่สองนะครับหัวข้อที่สองอ่ะปิดไปนะ ก็ลองเปิดแบบฝึกหัดเข้ามาฝึกดูตามแล้วกันนะครับ คราวนี้มาถึง mText บ้าง ผมมองว่าเขาเป็นพระเอกเลยนะ mText เนี่ย นะฮะผมมองว่าเขาเป็นพระเอกเลยแหละ นะครับ คือ mText เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เราควรใช้งานกัน มาดูกันก่อนนะ annotate เนี่ยมันก็มี mText ให้ใช้งานอยู่ตรงนี้ อ่ะ หลักการเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เข้าใจแล้วเนาะ อันนี้คือการตั้งค่าทั่วๆไปนะฮะ เขียนปิดออกไปนะครับ ผมไปที่ mText นะครับ ปัง ดูอย่างนี้นะฮะ mText เนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมี ในไฟล์นั้นเนี่ย มันจะมีประวัติการรันประวัติความโต แต่ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ไอประวัติความโตไม่ต้องซีเรียสเลย เพื่อนๆน้องๆนะครับ อยากจะ เริ่มเขียนหรือว่าเริ่มอะไรจะยังไงเนี่ย เขียนไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ค่อยมาปรับ รายละเอียดเอานะ ค่อยมาปรับรายละเอียดเอา นะ เหมือนกับว่าอันเนี้ย เอ่อ คือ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 มันมีมันมีหลายๆฟังก์ชันอะให้ปรับขนาดนะครับ ให้ปรับขนาด อย่างเช่นผมเลือก mText นะฮะ ปังนี่นะฮะ นะครับ เราใส่ค่าแล้วกำหนดอะไรต่างๆไป แล้วคลิกตรงนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยนะฮะ คือเหมือนกับไปซีเรียสตรงนั้น อ่ามาดูวิธีการเขียนนะ ผมคลิกตรงนี้เลย แล้วผมก็ mark ตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะ ผม mark นี้เลย นะครับ มันก็จะสร้างบรรทัดอยู่ประมาณนี้ นะครับ มันก็จะสร้างบรรทัดอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เมื่อมันสร้างบรรทัดอยู่ประมาณนี้ สมมติว่าน้องๆพิมพ์เข้าไป f อ่าสมมติว่าอ่าผมเอาตามเขาเลยแล้วกัน สี่ นะครับ สิบสอง นะครับ คลิกนอกหนึ่งครับ ดีไหมฮะ เวลาเปิดเข้ามาตรวจสอบเปิดตัวนี้นะ เท่ากับสอง ตัวนี้ล่ะ เท่ากับสาม อ่ะ ดูใหม่นะฮะ mText ผมคลิกตรงนี้ใหม่ ลากมาปัง ถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยนไปก่อนเลย นะครับ ผมหา ผมเอาหกเลย เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะ เช่น สี่ สิบสอง คลิกนอกหนึ่งครั้ง เนี่ยฮะ คือคลิกตรงจุดที่ต้องการเขียนก่อนนะ คลิกตรงจุดที่ต้องการเขียนก่อนนะครับ อ่า justification ของตัวตัว AutoCAD ส่วนใหญ่มันจะมีการเลือกนะครับ เป็น อ่า justification justification เนี่ยก็คือจุดจุดแท็กอะจุดแท็กของของพวกนี้นะฮะ มันจะมี กำหนดไว้นะฮะ ในเวอร์ชันก่อนๆผมไม่ได้มีการกล่าวถึงนะ นะครับ เพียงแต่มีเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยที่มีการกล่าวถึงโดยปกติเนี่ยฮะ เขาก็จะ mark พวกจุด พวกอะไรนี้ไว้อะ justification ก็คือจุดที่จะมีการเขียน ถ้าอยู่ในส่วนของ อ่า mText นะฮะ mText เนี่ยมันก็จะเป็นการกำหนดจุดแท็กนะหรือว่าเป็นการกำหนดจุดแท็ก ในในตัวหนังสือก็เรียกว่าเป็นการกำหนดจุดแท็กได้เหมือนกันแหละนะครับผม ประมาณนั้น อ่ะโอเค มามาเขียนตามนี้เลยนะ อันนี้ก็คือการเริ่มต้นการเขียนนะ ก็คือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย คือเขียนไปก่อนแล้วก็ปรับได้เลย นะครับ ปรับตัวหนังสือได้เลย ยกเว้น ยกเว้นนะในส่วนของการเขียน การการแก้แบบ add as built เขาอ่ะ การแก้แบบ as built อ่ะนะฮะ อันเนี้ย จะต้องไปดู หลักการการสร้างตัวหนังสือสำหรับแบบ Attribute เพราะอันนี้จะแก้ยากมากนะครับ ถ้าเราไม่เซตตั้งแต่ตอนแรกนะครับผม โอเค Annotate นะฮะ mtext นะครับ คลิกจุดที่ต้องการสร้างเลยครับ ปังนะครับ ผมใส่สามนะครับ ผมพิมพ์เลยนะครับ สี่ สิบสอง นะครับ อ่า ผมก็คุม สิบสอง นะครับ นี่ฮะ ฟังก์ชันพวกนี้มันจะมันจะขึ้นมาฮะ อ่า ถ้าเป็น Single Line มันจะปิดใช่ไหม กดใส่เข้าไป คลิกนอกหนึ่งครั้ง ใส่ x เข้าไป ตามด้วย สิบ นะครับ ลบ สาม คุมลบ สาม ครับ ใส่เข้าไป ภาษาไทยครับ นะครับ เคาะหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ใส่เหมือนกันนะฮะ symbol อยู่นี้ นี่ครับ เคาะหนึ่งครั้ง สิบสี่ นะครับ เคาะหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งทับสี่นะครับ แล้วก็เคาะอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นแบบนี้ สัญลักษณ์สายฟ้าเดี๋ยวจะได้ดูนะฮะ เราสามารถเข้าไปปรับเป็น เป็น อ่า เป็น diagonal ได้นะครับผม อ่า วันนี้ผมก็ใส่ภาษาไทยเข้าไป นิ้วนะครับ เคาะหนึ่งครั้ง อ่า นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันเป็นสัญลักษณ์นี้เราก็กดเข้าไปใหม่ แล้วกดเป็น diagonal เนี่ยนะฮะ เราคลิกหนึ่งครั้ง ต่อให้เราลืมนะฮะ เรามากดที่ตัวเขานะฮะ เลื่อนมามากดที่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้ขึ้นมาให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ องศาก็เป็นดีกรี นี่นะฮะ ผิวเรียบนะครับเคาะหนึ่งครั้งนะครับ plus minus ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ คลิกนอกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ฮะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้มันก็ใส่ใส่พวกสัญลักษณ์ได้เหมือนกันนะ สัญลักษณ์หมายถึงว่า X-ray ทู เนี่ย อันนี้นะฮะ ใส่ได้เหมือนกันนะครับผม เพียงแต่เขาไม่นิยมใส่แค่นั้นเองนะฮะ มาดูในส่วนของ S-Text บ้าง ถ้า S-Text เขียนนะครับ เราต้องการจะปรับให้มันเป็น M-Text ทำได้ไหมมันทำได้นะฮะ นี่ฮะสมมติผมคลิกจุดต้องการเขียน ผมใส่สาม Enter สองครั้งเลย สี่สิบสอง นี่นะฮะ คือปกติที่ตัวของมันเองเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะใส่ฟังก์ชันตัวนี้ได้ใช่ไหมนะฮะ นะครับ เนี่ยคือดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวของมันเนี่ยนะฮะ เอาเมื่อกี้อันนั้นอันนั้นมันเป็น mtext นะ อันนั้นมันเป็น mtext คือตัวตัวที่ผมตัวที่ผมให้ดูไอตัว single เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงง ตรงหัวข้อมาเนี่ย อันนี้มันเป็น mtext นะฮะ ตรงหัวข้อตัวนี้เป็น mtext เนี่ยฮะ เดี๋ยวขอแก้ไขก่อน นี่นะครับ ข้อเสียของการไม่ได้ตัดต่อวิดีโอ นะได้อย่างเสียอย่าง ไอ้ตรงนี้คือ mtext นะครับ ตรงนี้ขึ้นเป็น mtext อย่าสับสน แต่ตรงนี้เป็น single line text เนี่ยฮะ single line text เราไม่คลิกเข้าไปก็แก้ไขแค่ตรงนี้ มันไม่มีฟังก์ชันพวกนี้นะ มันไม่มีฟังก์ชันพวกนี้ขึ้นมา แต่อันนี้มันเป็นฟังก์ชันตัวนี้ คือความหมายก็คือฟังก์ชันมันถูกปิดอะเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือฟังก์ชันมันถูกปิดนะนี่พวกนี้ฟังก์ชันถูกปิดนะครับ ประมาณนั้น อ่า อันนี้ก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ C สมมุตินะ สมมุติว่าผมใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ C นะฮะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เอ้าเดี๋ยวไหนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ C นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมอันนี้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ C นะนะครับ คือเราพิมพ์เข้าไปนะครับ คือกำลังจะบอกว่าเราถ้าเราจำถ้าเราจำค่ามันได้นะ เราจำค่าของไอตัวสัญลักษณ์มันได้ มันก็พิมพ์เข้าไปได้แหละเนี่ยนะฮะ ตรงตรงหัวข้อตรงนี้นะฮะเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ C เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ D นะครับ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ P นะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็น plus minus นะครับ ในกรณีเขียน single line text นะครับ ในกรณีเขียน single line text แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราเขียน single line text ไว้แล้วเราอยากให้มันเป็น mtext อะคลิกไปที่ตัวมันนะครับ คลิกไปที่ตัวนี้นะฮะ แล้วมาที่ Express Tool นะครับ แล้วกด convert เลย convert to mtext นะครับ มันจะเปลี่ยนตัวเองไปเป็น mtext เลยฮะ ซึ่งตรงนั้นเองเราก็สามารถที่จะใส่สูตรได้แล้วฮะเนี่ยฮะนี่ครับ ใส่แบบนี้ได้แหละ เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ รู้สึกว่า เอ่อ ใช่นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือเปลี่ยน เปลี่ยนกลับไปเป็น เปลี่ยนไปเป็น mtext นั่นแหละ อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่มันมี export อ๋อ อันนี้เป็น export attribute นะครับผม ประมาณนั้น โอเค นะครับ น้องๆ ก็ลองฝึกกันดู อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ การใช้งานคำสั่ง การสร้างตัวนี้นะฮะสำหรับ ตัวนี้ฮะ ตัวหนังสือปรับอัตโนมัติทุกสเกลนะครับ แล้วก็ตารางการสร้างตาราง attribute นี่นะฮะ อยู่ในนี้ครับ การสร้างรายการประกอบแบบเนี่ยฮะ พวกนี้นะครับ เข้าไปดูเกี่ยวข้องกับ text หมดเลย มันจะมันจะเจาะไปอีก step หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบให้น้องๆเพื่อนๆได้ได้ลองฝึกกันดูนะครับผมประมาณนั้น ในส่วนของบท เจ็ด เรื่องของ text นะ อันนี้ก็คือดึงออกมา ดึงออกมาอธิบายส่วนอื่นๆอีกทีนึงนะครับ ก็คือแยกให้ระหว่างใครที่อยากจะดูเพื่อการใช้งานกับเข้าไปเจาะอีกทีนึงว่าแต่ละตัวมันใช้งานอย่างไรนะครับผมโอเค น้องๆคนไหนที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะ มันจะอยู่ตรงประมาณเนี้ย กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมจะได้อัปเดตวิดีโออื่นๆได้นะครับ เวลาผมทำรายการหรืออะไรต่างๆนะครับ ผมประมาณนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะฮะ ใครสนใจจะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนนะฮะมีตั้งแต่ สองพันสิบสี่ นั่นแหละจนถึง สองพันยี่สิบ เลย มี สอง ดี มี สาม ดี นะครับผมก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะฮะตาม ไอ ดี ไลน์ นี่แหละสอบถามกันได้ครับผม หรือติดปัญหาอะไรก็ถามทาง ไลน์ ทางหน้าเพจทางในส่วนของ Channel ของ Facebook ด้วยนะครับ ใครสนใจจะ เรียนข้อเรียนส่วนตัวนะครับ เรียนทางไกลหรือเข้ามาเรียนที่ออฟฟิศก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เช่นกันนะครับผม โอเค ใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ